วิธีเปิดใช้งานซิม AIS ได้ง่ายๆ มีขั้นตอนอะไรบ้าง ไปดูกัน ขั้นตอนแรก ลูกค้าโหลดแอปพลิเคชัน My AIS ผ่าน App Store หรือ Play Store มาไว้ในเครื่องของลูกค้าได้เลยค่ะ เข้าที่แอป My AIS เลือกที่เมนูเพิ่มเติม และกดเปิดใช้งานซิม เลือกรายการยืนยันตัวตนเพื่อเปิดการใช้งาน เตรียมซิมการ์ด และสแกนบาร์โค้ดบนซิม หรือลูกค้าสามารถระบุเลขที่ซิมเพื่อเปิดการใช้งาน ระบุเบอร์โทรศัพท์ที่ได้เลือกเบอร์กับทางแอดมินไว้ และกดเริ่มยืนยันตัวตนได้เลยค่ะ ถ่ายรูปบัตรประชาชนทั้งด้านหน้าและด้านหลัง สแกนใบหน้าและทำตามขั้นตอนที่ขึ้นบนหน้าจอของลูกค้าได้เลยค่ะ ตรวจสอบข้อมูลและโปรโมชั่นที่แอดมินได้ลงทะเบียนไว้ กดยอมรับและกดยืนยัน ขั้นตอนสุดท้าย กดเสร็จสิ้นแล้วใช้งานได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ ลูกค้าก็สามารถใช้ซิมเน็ตของ AIS ได้แล้ว สำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถสมัครออนไลน์ได้แล้ววันนี้ ที่เพจ AISOnlineShop มาสมัครกันเยอะๆนะคะ